สวัสดีครับ มาทำอะไรง่ายๆกินกันดีกว่าวันนี้นะครับ มันจะต้องมีวันที่เราเหนื่อยๆไม่ค่อยอยากเตรียมเครื่องอะไรมากนะครับ ตัดสินใจทอดไข่เจียวแล้วกันครับ แต่ว่าเรามาทำยังไงให้ไข่เจียวมันอร่อยขึ้นกว่าเดิมนะครับ ส่วนผสมนะครับก็มีไข่ไข่ไก่สองฟองนะครับ มีน้ำปลาน้ำตาล แล้วก็น้ำเปล่าครับ ไม่ยาก เดี๋ยวมาทำกันครับ ก่อนอื่นนะครับก็ตอกไข่ก่อนเลยนะครับ ไข่สองฟอง เรียบร้อย จากนั้นไอตัวน้ำซอสนะครับ เราก็จะใช้น้ำตาลนะครับ ก็หนึ่งช้อนชานะครับ แล้วก็ใส่น้ำปลาลงไปเลยครับ ผมก็กะๆเลยตามสูตรนะครับ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ น้ำเปล่าก็เทไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครับ จากนั้นก็ ผสมนะครับ ให้เข้ากันนะครับ เตรียมน้ำซอสไว้นะครับ อันนี้เราจะไม่ได้ผสมลงไปในไข่เลยนะครับ เราก็จะเอาไปราด ตอนสุดท้ายตอนที่ไข่ทอดเสร็จแล้วนะครับ โอเค ไข่ก็ ไม่มีอะไรครับ ก็ตีไข่ไปเรื่อยๆครับ ตีไปตีไป ครับ ก็ เครื่องไม่ได้มีอะไรเยอะแยะเลยครับ ง่ายๆ เดี๋ยวไข่พร้อมแล้วไปลุยต่อครับ จากนั้นนะครับก็เป็นขั้นตอนการทอดไข่เจียวนะครับ ธรรมดานะครับ ก็ เตรียมน้ำมันในกระทะนะครับ แล้วก็ วอร์มให้กระทะมันร้อนๆก่อนนะครับ ร้อนได้ที่นะครับ ควันท่วมแล้วก็ เทไข่ลงไปทอดนะครับ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนปกติเลยนะครับ อันนี้ผมก็คิดว่าจะหรี่ไฟลงมานิดนึงครับ ตรงนี้ก็ค่อยๆทอดครับ ใช้เวลาไม่นานครับ ไฟแรงๆนะครับ น้ำมันพร้อมนี่ไข่เราก็ จะไม่ติดกระทะนะครับ ทอดง่าย ตรงนี้ก็แล้วแต่ความชอบเลยนะครับว่า จะให้มัน สุกยังไง หรือใครชอบแบบกรอบๆก็ทอดน้ำมันเยอะๆหน่อยนะครับ โอเค พอไข่เราพร้อมนะครับ ก็ เอา ซอสที่ทำไว้ครับ อ่า เทลงไปรอบๆขอบกระทะนะครับ ตรงนี้ก็เอาไข่ของเราเนี่ยก็ไป ละเลงกับตัวซอสนะครับ โอเค เรียบร้อยก็ปิดไฟครับ ขั้นตอนมีเท่านี้เลยฮะ ที่เหลือก็เตรียมข้าว ร้อนๆแล้วก็ ตักไข่ไปโปะได้เลยครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ไข่เจียวทอดซอสน้ำปลาของเรา โอเคครับ สวัสดีครับ